สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot 159 ของบางอย่างรู้แล้วต้องแกล้งไม่เห็น ห้ามมองดูมัน คนลายมือกากบาทจะต้องรู้ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น บางคนอาจจะไม่รู้ จะรู้อะไรมาเราก็ต้องเงียบเอาไว้ นอกจากคุณมีวัตถุมงคลหรือมีครูบาอาจารย์คอยปกปักคุ้มครองคุมหัวคุณอยู่ ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องราวลึกลับ เรื่องราวพิสดาร เรื่องราวแปลก เรื่องราวอาถรรพ์ ต้องเก็บเงียบเอาไว้ อย่าพูดออกมา มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องพูดเด็ดขาดเลย บางคนมาดูดวงกับหมอดู แล้วก็พยายามจะพูดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา หมอดูก็บอกว่า อย่าพูด เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ห้ามพูด คุณเก็บเอาไว้นะครับ หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ตกลงกับหมอดูแล้วว่าเดี๋ยวจะพูดนะโอเค เดี๋ยวหมอดูเขาทำการไหว้ครูเรียบอะไรเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยคุยกัน ไม่ใช่จะพูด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  พูดไม่ได้นะครับ ไม่ใช่หมอดูจะเป็นอะไร แต่ว่าท่านเองนั่นแหละนะครับ เรื่องราวบางอย่างเป็นเรื่องลึกลับ บอกได้เลยว่าเรื่องพวกนี้มีเรื่องเล่า เรื่องเล่าพวกนี้นั้นเป็นเรื่องอาถรรพ์ที่น่ากลัว ขอใช้คำว่าบุคคลคนหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเจอเรื่องราวอาถรรพ์มา จะเป็นอะไรบ้างครับ จะเป็นเรื่องลมเพลมพัด โดนกลั่นแกล้ง โดนสารพัดสารเพนะครับ รู้สึกปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะครับ หมอดูเขาทักว่าไปทำแท้งมา ไปเจอเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลึกลับ อย่างบางคราวไปเดินนอกบ้านตอนคืนตอนเที่ยงคืน พาหมาไปจูงเล่นนะครับ บอกว่าตอนกลางคืนมันเงียบดี เย็นสบายพาหมาไปจูงเล่น ท่านเชื่อกันหรือไม่ว่าตอนกลางคืนไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เวลาที่จะพาไปนะครับ ถ้าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น เจอเรื่องราวแปลกๆ เจอแบบที่คนไม่รู้สึกว่า ไม่รู้ตัวนะ มันวุบเข้ามาจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าท่านเป็นคนมีวิชามีความรู้ อย่างเก่งก็ทำน้ำมนต์ราดตัวเองก็หาย แต่ถ้าไม่มีล่ะ มันก็จะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย อาการแปลกๆ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว เสียเงินเสียทองต้องไปหาหมอ พอไปหาหมอก็ตรวจไม่พบ เป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ยกเว้นนะครับ จะเป็นเรื่อง จันทร์ซ้อนจันทร์ นะครับจันทร์ซ้อนจันทร์นี่ออกไปรับพลัง รับพลังยังไงก็คือว่าให้ถอดเสื้อผ้าออกให้หมด ฟังดูแล้วแปลกนะ ฟังดูแล้วทะลึ่งหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าถามว่าทะลึ่งไหมมันก็ทะลึ่งนะ สำหรับคนคิดนะครับ ว่า คนเยอะแยะจะไปอาบได้ไงนะครับ บางคนคงคิดไม่ได้จริงๆก็คงเดินออกไปอาบ เขาเรียกว่ากลางพับปิก นะครับกลางสาธารณะ นะครับจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับคนเยอะแยะไปหมดสาวๆเต็มไปหมดหนุ่มๆเต็มไปหมด นะครับเดินถอดเสื้อผ้าโทงโทงโทงเดินออกไปอาบจันทร์แสงจันทร์ นะครับ เวลาอาบเขาบอกให้เต้นรำแบบบอลเล่นะครับกางแขนออกไปยืดออกไปให้สุด นะครับเต้นรำแบบบอลเล่รับพลังให้มีมนต์เสน่ห์ให้ผิวหนังเรานวล ผุดผ่อง นะครับ แต่เดี๋ยวจะนอกเรื่องเกินไปนะ ครับเดี๋ยวเราจะวนกลับมาเรื่องเดิมก่อน นะครับ แต่ว่า ส่วนมาก ขอสั้นๆแล้วกันนะครับให้ไปอาบที่ดาดฟ้าบ้านใครมีดาดฟ้าก็ทำตามนั้นนะครับ ก็เป็นไปได้ไม่มีใครเห็นไงนะครับเฉพาะวันนั้นนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนไม่แนะนำให้ออกไปข้างนอกบ้าน นะครับสายมูเตลูนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เลี่ยงได้ก็เลี่ยง นะครับ ดวงชะตาฟ้ากำหนดของบางอย่างรู้แล้วต้องแกล้งไม่เห็น นะครับคนลายมือกากบาทบางคนมีตาที่สาม เขาเรียกว่าเปิดเองอัตโนมัตินะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เห็นตลอดเวลามันจะเป็นในลักษณะไหนครับ มันก็จะเห็นแวบๆนะครับเห็น แต่ไม่ต้องพูด นะครับ ถ้าเขารู้ล่ะว่าคุณเห็นน่ะจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องดี นะครับตอนการทำพิธีต่างๆไล่เวทมนต์คาถาต่างๆเนี่ย จะคิดถึงคุณบิดาคุณังคุณมารดาคุณังคุณอาจาริยคุณังคุณปู่ฤาษี108ตน คิดถึงสิ่งไหนสิ่งนั้นก็มา ใช่ไหมครับถ้าคุณ เห็นแล้วคุณคิดถึงเขาเขาก็มา เขายืนอยู่ข้างๆคุณก็ มันก็ไม่ถูกต้องนะครับผมก็ไม่ดีนะครับเห็นก็อย่าบอกให้เขารู้นะครับไม่ต้องรู้นะครับ ของบางอย่างรู้แล้วไม่ต้องนะครับต้องแกล้งไม่เห็นนะครับท่านต้องเนียนๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้โอ้เป็นเรื่องไม่จริงครูบาอาจารย์ต่างๆก็กล่าวไว้ว่า นะครับ ทำเป็นไม่รู้ ดีกว่านะครับทำเป็นไม่เห็นเดี๋ยวมันก็เบาบางจางไปเองเหมือนกับลมตด นะครับตดเหม็นมาถ้าท่านไม่ดมก็อย่างทำเป็นไม่รู้ไม่ได้กินเดี๋ยวมันก็หายไปเอง เพราะฉะนั้นเรื่องบางอย่างเห็นก็อย่าไม่เห็น นะครับทำเป็นไม่เห็นไม่รู้จริงๆนะครับไม่ต้องทำเป็นรู้ สู่รู้เดี๋ยวเจอดี <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ดีกว่านะครับผมหมอซันเลี่ยงได้หมอซันก็เลี่ยงนะครับได้ยินเสียงตูม บนหลังคารถ เป็นไรรู้ไหมครับขี้นก นะครับหล่นลงมาตูมเอาละรู้แล้ว นะครับเป็นเรื่องเล่านะไม่ใช่หมอซัน นะครับเป็นเรื่องเล่านะตูมรู้แล้ว มันคืออะไรครับ มันคืออาถรรพ์ นะครับ เราบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เกี่ยวกับเรามาฟังเกี่ยวกับคนลายมือกากบาทสื่อนะครับผมเป็นคนที่รู้เรื่องราวมูเตลูอยู่แล้วนะครับท่านที่ไม่รู้ไม่เชื่อฟังเล่นๆก็ฟังไปนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับรับฟังเหมือนเล่านิทาน นะครับผมแต่ท่านที่อยู่ในกลุ่มของเรานะครับกลุ่ม คนลายมือกากบาทนะครับท่านใดสนใจสมัครสมาชิกกลุ่มได้อยู่หน้าช่องนะครับกดเลยมันจะมีปุ่มว่าสมัคร นะครับกดสมัครสมาชิก20 บาทเท่านั้นนะครับร่วมกลุ่มกันนะครับผมรับคุยนะครับบางคราวหมอซันก็ไลฟ์สด นะครับ เรื่องราวต่างๆมันเป็นเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ นะครับเสียงตูมบนหลังคารถต้องเงียบ นะครับเงียบ อย่าไปทักเฮ้ยเสียงแล้ววะ เกิดอะไรขึ้น มีปัญหาอะไรเปล่าเนี่ย นะครับผมอย่าทักอย่ากระโตกกระตาก นะครับทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวไม่รู้ภาษีภาษาอะไรทั้งนั้น นะครับรู้แล้วนะครับเฮ้ยมีใครคิดร้ายกับตัวท่าน นะครับคิดในแง่ร้ายก็เป็นคิดอย่างนี้นะครับสายมูต้องคิดแบบนี้นะถ้าท่านไม่ใช่สายมูถ้าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ท่านก็ฟังแบบสนุกสนุกนะครับแต่ถ้าสายมูต้องคิดแบบนี้เสียงขี้นกหล่นบนหลังคาตูมมีคนส่งมานะครับคิดอย่างนี้นะครับผม นะครับอย่าไปจับนะอย่าเอาผ้านะเอาน้ำฉีดแล้วเอามือเอาผ้าไปถูถูถูล้างล้างนะไม่ได้ นะครับเดี๋ยวมันเข้าตัวคุณนะครับ เราทำไงเอาน้ำมนต์ราดก่อนนะครับเอาน้ำฉีดเนี่ยฉีดออกไปให้หมด ฉีดให้มันกระจายออกไปนะครับมันก้อนแข็งนิดนึงนะครับมันใหญ่ ฉีดออกไปอย่าไปจับมันนะพวกเนี้ย นะครับท่านสายมูเตลูคนลายมือกากบาทนะอย่าฉีดจับขี้นกนะครับฉีดออกไปนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เรากันไว้ก่อน นะครับเรากันไว้ก่อนเราฉีดออกไป เอาน้ำสายยางเนี่ยความแรงสูงฉีดมันออกไปถ้าเบาๆน้ำจ้อยแจ้ว <laughs> ฉีดไม่ออกนะบอกไว้ก่อนพวกนี้มันมาก้อนใหญ่ นะครับฉีดออกไปพอฉีดเสร็จปุ๊บเอาน้ำมนต์นี่แหละ นะครับน้ำมนต์ที่ท่านมั่นใจเอามั่นใจนะครับ ไม่ใช่น้ำมนต์อะไรไม่มั่นใจ นะครับเอาน้ำมนต์ที่มั่นใจอย่างเช่นอะไรน้ำมนต์วัดอินทาราม นะครับหลวงพ่อโตวัดระฆังนะครับน้ำมนต์อะไรน้ำมนต์ธรณีสาร นะครับหลวงพ่อรักอะไรโยนะครับน้ำมนต์อะไรครับน้ำมนต์ ทำน้ำมนต์โดยนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่เกษมเขมโกเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับหลวงพ่อทองนะครับผมแล้วอะไรอีก นะครับผม เหรียญ หลวงปู่ฤาษีนารายณ์นะครับทำน้ำมนต์เอาไว้ก็เราก็ไปราด นะครับแต่ฉีดออกไปให้หมดก่อนนะแล้วราดออกไปนะครับสิ่งไม่ดีก็หลุดออกไป นะครับเราไม่ยุ่งเกี่ยวไงนะครับผมแต่อย่าไปแตะ นะครับอย่าไปแตะนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเป็นไปได้ก็อย่าทะเลาะกับใครนะครับอย่าไปอวดดีนะครับ เรื่องราวต่างๆมันก็เป็นจากการเรื่อง นะครับ เรื่องราวเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับอย่าไปทะเลาะกับใครทั้งนั้น นะครับผมแล้วยังมีอะไรครับผม จะมีในลักษณะที่ เข้ามาตามบ้านอาจจะเป็นนกเป็นสัตว์ เป็นตะขาบงู นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับพวกนี้ จะต้องมีวัตถุมงคล อย่างเช่นอะไรนะครับอย่างเช่นของหลวงปู่ฤาษีดำก็เป็นทรายเสก นะครับเขาจะมีทรายเสกนะโรยกันงูเข้าบ้าน นะครับหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานก็เป็น นะครับ ปลัดขิก นะครับ ไม้เขยตาย กันเพศภัยนะครับมีคนทดลองเอาไม้เขยตายจ่อปลัดขิกนะจ่อปลัดขิกไม้เขยตายจ่อไปที่งู งูตะขาบหงอยเลยนะครับ เรื่องราวพวกนี้มันเป็นเรื่องราวที่เราเลี่ยงได้ ต้องมีวัตถุมงคลกันเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือย นะครับแล้วเราจะไปสู้อะไรกับเขาได้ นะครับผมเราก็ต้องอยู่ให้เป็นนะครับไม่ยุ่งกับใครอย่าไปทะเลาะกับใคร นะครับเลี่ยงให้ได้นะครับอยู่ให้เป็น นะครับ อะไรนิดหน่อยหยวนได้ก็หยวนนะครับ แล้วถ้ามาในลักษณะเป็นวิญญาณล่ะครับ มาในลักษณะ การมองเห็น บอกไว้เลย คนเรานะ จะเห็นหรือไม่เห็นขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง นะครับหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆท่านกล่าวไว้ เพ่งก็เห็น ไม่เพ่งก็ไม่เห็น แปลว่าอะไรครับคนที่มองเห็น นะครับคนลายมือกากบาทบนฝ่ามือ เผลอไปเพ่งไง นะครับเผลอไปเพ่งหมอซันเข้าใจเลยนะครับอารมณ์ที่แบบเห็น นะครับ นะครับมันเห็นจริงๆนะครับแต่ว่าเผลอไปเพ่งนะครับถ้าไม่เพ่งก็ไม่เห็น นะครับอยู่ดีๆเราจะไปเห็นมันไม่เห็นหรอก นะครับแต่ถ้าเราเพ่งมันก็เห็น เป็นภาพชัดเลยนะครับยืนลักษณะแต่งตัวแบบนี้หน้าตาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือการเพ่ง นะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับ เลี่ยงได้ทำเป็นเผลอไปเพ่งแล้วอ่ะเราก็ทำเป็นมองไม่เห็นไป นะครับอย่าไปแสดงตัวตนว่าเห็นนะครับหรือบอกคนอื่นหรือไปช่วยใครบางคนนะครับเขาเรียกว่าเรื่องของใครเรื่องของมัน เรายังมีความทุกข์เรายังต้องการเงินทองวาสนาสิ่งดีๆบังเกิดแก่ตัวเราดวงเรากำลังจะพุ่งพอเราเข้าไปยุ่งกับบุคคลคนอื่นปุ๊บดวงเราร่วงทันที ร่วงทันทีแล้วมันใช่เรื่องไหมล่ะ นะครับ มันใช่เรื่องไหมนะครับ คนเราถ้าไม่มีอะไรขัดขวางเลยมันก็จะรุ่งโรจน์ไปสำเร็จสังเกตดูว่าคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับอาจจะดวงพุ่งโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ว่าบางคนมันโดนกลั่นแกล้งมันเจอสารพัดเรื่องราวอาถรรพ์ นะครับโดนแกล้งเพราะฉะนั้นเราต้องมองไม่เห็นครับ ห้ามมองดูเด็ดขาดคนที่ติดตามช่องหมอซันคนลายมือกากบาทอย่าทำเป็นเห็น ไม่ต้องไปพูดรู้ก็เก็บเอาไว้ เช่าวัตถุมงคลเป็นใช้ได้ ถ้าท่านเป็นสายมูแล้วท่านไม่เชื่อเรื่องวัตถุมงคลแล้วหมอซันก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับหมอซันเป็นสายเสริมไม่ใช่สายแก้ นะครับโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองให้สิ่งดีๆบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ